อย่างไรล้อเลียนลอดช่องบัวลอยละมอไอไม่ละไม่ออยกละเอียดละเอียดละล่าช้าด้านละลานล่าง ด้านล่างด้านล่างเออละลาดน้ำลานจอดรถร้อยร้อยเปลี่ยนร้อยลลานร้อย้านร้อยลิ้นร้อยลิ้นลินล้นจีเลือกเรียนเลือกเลือกตั้น เลือกตั้งเลือกตั้งรอเอกแลกแรกแลก,แกเปลี่ยนวงกลมลานเล่นลานเล่นเล่นว้าข้อข้อโซโดโซไอ้ไซ สดใสสะฐานสะฐานีสะฐานีสะสมสะนา